สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต่องโปรดักชั่นนะครับ เป็น channel ที่รีวิว plugin นะครับผม <laughs> ก็นี่เป็นคลิปแรกก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น plugin shopkeeper นะครับ ขอเท้าความก่อน คือปลั๊กอินนี้เป็นปลั๊กอินที่ใช้ในหลาย ๆ เซิร์ฟนะครับ เป็นจะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟคลาสสิกคลาสสิกอะครับ พวก เอ่อ เป็นเซิร์ฟที่แนวสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ปลูกผักอะไรเงี้ยครับ ปลูกข้าวนะครับ เอามาใช้กันเพื่อเป็นการแลกของ แลกสมมุติเราแลกเป็นเราปลูกข้าวใช่ไหมครับ เราเก็บข้าวมาแล้วก็ ใช้เอ่อ ข้าวครับ ไปแลกอย่างอื่นที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ เช่นเอาข้าวไปแลกเหล็กแลกทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โดยใช้ เอ็น พี ซี เป็นสื่อกลางในการแลกนะครับผม ก็เท้าความไว้แค่นี้แล้วกัน โอเค เราเข้าไปดูในส่วนของ ปลั๊กอินกันเลยนะครับผม ซึ่งผมโหลดมาแล้ว โอเค ตอนนี้จะเปิดเป็นเวอร์ชันเอ่อ หนึ่งจุดแปด นะครับ ขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดแปดจุดเก้า หรือเปล่า ก็ หนึ่งจุดแปด นะครับ ได้ทุกเวอร์ชัน โอเค จะประมาณนี้ หน้าตาของเอ่อปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด หรือว่ามากกว่า หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสิบ อะไรอย่างนี้ก็เข้าไปดูในไฟล์นะครับผม โอเค อ่า จะมีหลายหน้าครับผม สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ อะไรก็ว่าไปครับ แต่เราจะเข้าไปดูที่หน้าแรกนะครับ เวอร์ชันใหม่ที่สุด โอเค อ่า ผมจะมาสอน เลือกนะครับ เอ่อ ปลั๊กอิน เอ่อ เวอร์ชันของปลั๊กอินนะครับผม ให้ดู ดาวน์โหลดนะครับ เป็นหลัก ครับผม เท่าที่ผมโหลดมาก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดนะครับ ก็คือเราจะดูคนละโหลดนะครับ อันนี้ หกหมื่น กว่าคนนะครับ เราก็ไปดูเวอร์ชันของปลั๊กอินนั้นๆนะครับผม ว่าเนี่ยมี หนึ่งจุดแปด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ มี สิบสอง ตัว โอเค แล้วก็มาดูว่า สิบสอง ตัวนี้ ตัวไหนคนโหลดเยอะที่สุดนะครับ โอเค เท่าที่ผมโหลดมาก็จะเป็นตัว หกหมื่น นี่เยอะที่สุด ปลั๊กอินมันเสถียรดีครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ไปดูเอา นี่ครับ อ่า ตัวไหนโหลดเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ แต่มันก็อาจจะไม่แน่เสมอไปนะครับ ก็ ลอง ลอง ลองกันดูนะครับผม แต่ในส่วนนี้ หนึ่งจุดแปด ก็โหลดเป็นตัวนี้มานะครับ ผมโหลดมาแล้วเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกแปด โอเค น่าจะได้เป็นปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เราเลย โฟลเดอร์ปลั๊กอิน แล้วก็ลาก shopkeeper นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการรันหนึ่งครั้งนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคครับ รอสักครู่ อ่า โอเค เราจะมาดูนะครับว่าโฟลเดอร์ของปลั๊กอินมีปัญหาหรือเปล่า โอเค ไม่มีนะครับ ไม่มี error อะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเค ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ในตัวเกม Minecraft นะครับผม หนึ่งจุดแปด โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเซิร์ฟเราเลยนะครับ สักครู่นะครับผม ขอลบเซิร์ฟเก่านี้ก่อน อ่า นี้ผมก็เล่นหลายเซิร์ฟนะครับ เสกสิน เซิร์ฟไลน์มินิเกมชอบครับ โอเค อันนี้ก็ จะทำการลบเลยดีกว่า แล้วก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลย หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็น ไอ พี ที่เราเข้าได้คนเดียวนะครับผม อย่าไปให้คนอื่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเราได้นะครับ โอเค กดตกลงไปเลยนะครับผม ถ้าเราเปิดเซิร์ฟแล้วเราก็ใส่ ไอ พี นี้เราก็จะเข้าเล่นได้คนเดียว โอเค เอาเข้ามาแล้วก็ โอเค ผมได้สร้างเตรียมมาแล้วล่ะ ตัวนี้ เป็นที่ใส่ไอตัว เอ็น พี ซี shopkeeper นะครับ ก็วิธีใช้ปลั๊กอินนี้ไม่ยากครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะสร้างตัว shopkeeper ขึ้นมาก่อนนะครับ หรือว่าตัว เอ็น พี ซี ที่ใช้แลกของครับ พิมพ์ S H O P K E E P E R นะครับ shopkeeper แล้วก็ ทับ shopkeeper แล้วก็ enter ไปนะครับ โอเค อ่า ได้มาแล้วครับ อ้าว กดไปไม่มีอะไรเลย อ๋อ อันนี้เราก็ต้อง ทำการ edit ตัว shopkeeper หรือว่าแก้ไขก่อนนะครับ คือเราต้องกด shift shift ครับ ที่ทำให้ตัวละครมัน ย่อลงอย่างเงี้ยครับ อ่า โอเค กด shift แล้วก็คลิกขวา อ่า จะได้เป็นสามแถบนะครับผม แถบบน แถบกลาง แถบล่าง โอเค อาจจะอธิบายกันก่อนเลยนะครับ โอเค แถบบนก็จะคือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ที่ผมเอาลูกศรชี้ไปอยู่เนี่ยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแถบบน คือจะเป็นเอ่อของที่ไว้สำหรับแลกครับผม แล้วแถบที่สองก็จะเป็นตัวนี้ ของที่ไว้สำหรับแลกอย่างที่สอง แล้วก็จะได้ ตัวนี้ นะครับผม โอเค โอเค เราไปแก้ไขกันเลยดีกว่าครับผม สมมุติผมจะเอาเป็น กระจก แลก เอ้ย กระจก เอ่อ แลกลำพีชนะครับผม ก็โอเค เรียบร้อย แล้ว นี่ครับ กระจกมาแลกลาพีช อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยครับ <coughs> นะถ้าเราใส่เป็นทั้งสองอย่างนะ ก็จะเป็นกระจก สองกอง เฮ้ย กระจก อ่าขออภัยนะครับสองกองแลก lapis หนึ่งอันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเสกมาสองกอง อ่า วางกองเดียวก็ไม่ได้นะครับ ต้องวางสองกอง แลก lapis มา โอเคครับผม จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่า นี่คือการแลกของ การใช้ของ ถ้าเราใส่ช่องเดียวก็จะแลกแค่ช่องเดียวนะครับผม จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ท่านนะครับ ว่าจะเอาจะแลกแบบไหน เช่น เอาข้าวไปแลกปลา เอาแอปเปิลไปแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ เอ่อ การตั้งชื่อ เอ้ยไม่สิ ชุดของตัว เอ็น พี ซี นะครับผม เปลี่ยนก็แท็บกลางนะครับ ชุดอ่า appearance ไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ change the look of your shopkeeper นะครับ อ่า เปลี่ยนสีเสื้อนั่นเองนะครับ ของ shopkeeper ก็เปลี่ยนได้ครับ อ่า สมมุตินี่เป็นสีขาว อ่า มีหลายสีนะเราก็เปลี่ยนไป นะครับผม กดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยสีขาว สีน้ำตาล สีขาว สีม่วง สีเอ่อเทา แล้วก็สีออกเงินเงินนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวขอปรับเวลาสักนิดหนึ่ง อาจจะมองไม่เห็นกัน โอเคครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของ set shop name ก็คือเปลี่ยนชื่อให้ตัว เอ็น พี ซี ของคุณ เช่น ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า กดตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้ง จะมีแถบด้านล่างมา please type the shop name into the chat type a dash ลบ to remove the name นะครับ ก็คือถ้าเราจะตั้งชื่อ สมมติตั้งชื่อเป็น shop อ่า shop แล้วกันนะครับ S H O P shop โอเค ไม่ต้องพิมพ์ทับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ shop เฉยๆ แค่คลิกตัวนี้แล้วก็พิมพ์ใส่ตัวกล่องแชทนะครับ ก็จะมีคำว่า shop มาให้ อ้าว แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อ จะลบชื่อลบไง ก็ไม่ยากครับผม ก็เข้าไปใน ตัว edit นะครับ ของ shopkeeper แล้วก็กด แล้วก็กด พิมพ์ลบ อ่า ก็จะลบชื่อให้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เวลาจะลบ shopkeeper ออก เราไม่เอาตัวนี้แล้ว ทำไงดี ก็นี่ครับ delete ออกเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ขอโทษทีนะครับ ลืมบอกช่องนี่ครับ ที่เหลือครับผม ก็จะเป็นแบบแลกของได้หลายอย่างเลย คือจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสกมาให้ ดูนะครับ เดี๋ยวงงกัน ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับ ก็จะแลกได้หลายอย่าง เนี่ยครับ แลก แลก เนี่ยครับ ได้ยันช่องสุดท้ายครับ เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ อ่า ประมาณนี้แล้วก็ แล้วแต่เราว่าเราจะเอาอะไรนะครับ โอเค อ่า กด delete shop ก็ไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว ไม่อยากได้ shop แล้ว อ่า หายไป ถ้าเสกใหม่ก็พิมพ์แบบเดิมนะครับผม ก็เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือรู้แล้วเข้ามาดู จำไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับผม ก็ขอฝากตัวนะครับ เป็น เอ่อ channel ใหม่นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ ต๋องโปรดักชั่น บุยบุย